วันนี้เอาเครื่องมาพี่น้อง ตัดหญ้าตัดหญ้าตัดใบเขาครับผม พี่น้อง ตัดใบเขา หญ้าหลาย หญ้าหลายแห้ง เอาเครื่องตัดพี่น้องมันนี่มาลองเบิ่ง คือเก่าครับผม ได้นิดหน่อย <laughs> ได้นิดหน่อยครับผม เบิดแล้วเบิดแล้ว ตัด เดี๋ยวตัดตะหมองมีหญ้าเนาะครับหญ้าหลายๆหญ้ามันทับเข่าพี่น้อง หญ้าทับเข่าลมเนาะ ตัวนี้เก็บใบออกน้ำเลยพี่น้อง ตัดแล้วเก็บใบออกน้ำครับผมเนาะ ได้บ่หลายครับผม ได้บ่หลาย เนื่องจากว่าฝีมือบ่ถึงครับผม ฝีมือไม่ถึงครับพี่น้อง <laughs> ฝีมือไม่ถึง <laughs> ถอน เช้านี้ได้แค่นี้ครับพี่น้อง ถอนทับถอนทับแล้วพี่น้อง เช้านี้ได้แค่นี้ นี่ขนาดเอาเครื่องนี่พี่น้องนี่ นี่เอาเครื่อง ถ้ากับบ่ บ่เคยตัดครับพี่น้อง ไม่เคยตัดเลย มาลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาใบมากอะ บ่แม่นใบตัดทำลายพี่น้องใบตัดใบตัดให้หญ้าพี่น้อง ตัดมาแล้วมันก็จะมากองอยู่ โอ้เก็บใบบ่ เอาขึ้นก่อนพี่น้อง เก็บใบเก็บใบ <laughs> ใบเข่า เอาขึ้นบ่ ขึ้นบ่เบิดพี่น้องตอนนี้ได้แห้งแล้วก็สิ ลงบ้างนี่เนาะ เออ เบิดเบิดพี่น้องเบิด <laughs> มือสมัครเล่นครับผม โอ้นี่ปุ่นยมหนึ่งพี่น้อง ว่าจะท้าให้เบิ่งกับบ่ไปดอกพี่น้อง ไกลครับผม ตัดแล้ว มาถ่ายเบิ่งครับผม เพราะว่ามามาผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ มาคนเดียว <laughs> เมื่อยอยู่ได้พี่น้อง เฮ้ยน้อเวลาเพิ่น <laughs> มันต้องหมุนเนาะพี่น้องเนาะแกงเนาะ แกงซ้ายแกงขวาครับพี่น้อง เอาใบมา ว่าถือพี่น้อง เอาใบตัดหญ้าให้งัวมาเนาะ มันเลยเป็นก้อนครับผมหญ้าเป็นก้อน เขาเอิ้นหญ้าเป็นระเบียบเนาะ หญ้าเป็นระเบียบ ยานทับต้นเขาลงนี่เนาะ เพื่อฝนมาเพื่อเพื่อบ่แห้งง่ายเนาะ วันนี้ สำหรับตัดหญ้าออกจากตัดใบเขาก็ได้แค่นี้ครับพี่น้อง ตัดแค่นี้ <laughs> โอ้ยมือสมัครเล่นครับผม มือสมัครเล่น แต่แค่นี้ก็ถือว่า ถือว่าดีเลยเด้พี่น้องนี่ <laughs> เออ เกิดมาไม่เคยตัดครับผมไม่เคยตัดใบเขาเนาะ ไม่เคยตัดเลย ครั้งแรกครับผม รู้สึกว่า ใส่พลังหลายอยู่พี่น้อง ใส่พลังหลาย แกงซ้ายแกงขวาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัดหญ้ากันในคันแท้ให้เบิ่งพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม